ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผู้ที่กำลังติดตามรับฟังช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ มื้อนี้มาต่อหมายเดิมนะครับเนาะที่เอาเจ้าหนองทุ่มมาต่อเมื่อวานนี้พอดี มาฟังเสียงนกป่าครับมี คาร่มคัดหนึ่งคัดสองครับเป็นนกเสียงกลางหองนะครับ มื้อนี้ได้นำเจ้าริ้วครับนกต่อหลักอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ริ้วก็กำลังสถานะมันมันขนล้นอยู่ครับแต่ว่าผม อยากพาออกมาทงนะครับมายืดเส้นยืดสายจังหน่อยหนึ่ง นะครับใส่ไปแล้วครับผ่านมาชั่วโมงหนึ่งครับดึง ดึงคักอีหลีครับพี่น้องแต่ว่าบ่บ่เข้าครับนกฮู้พะเนียดแล้วครับเข้าไปใกล้ๆก็เต้นออกนะครับ อ่า กันสิได้กันจั่งสิแม่นต่อต่อดินล่ะครับน่าสิบ่พลาด นะครับ เพราะว่าเจ้าของนานาเพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเลี้ยงนกพร้อมไหมครับพี่น้องเพิ่นก็เอานกมาต่อดูอยู่ผมถามเพิ่นนะครับ เพิ่นก็มาวนเอาคือกันนะครับ ก็เลยบ่ได้ครับ บินออกแล้ว บัดนี้ผมเลยเอานกลงมาพักครับ เอาสองซ่านมาคือเก่าล่ะครับพี่น้องเพราะว่าแถวนี้มันช่วงหน้าหนาวนี่แหลวมันหลายครับ ทั้งแหลวทั้งนกกดระวังยาก ตอนนี้เหลือบิ๊กซี่ครับที่ผมปีนใส่บ่ทันเอาลงครับนกเขาไปห่วมต้นสองเที่ยแล้วครับ เขาไปห่วมแล้วก็บินออก แล้วเขามาใหม่ครับกำลังเถียงกันอยู่ตอนนี้บ่รู้ว่าสิเหยียบบ่ครับนกก็ฮู้พะเนียดแล้วครับพี่น้อง มันเกลียดครับมันเกลียดแล้ว ต้องต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนหม้องใหม่ครับ ครับผมพี่น้องท่านใดที่ออกต่อมื้อนี้ก็ขอให้มันหมานนะครับเด้อ สำสำหรับผมสิเปลี่ยนหม้องครับพี่น้องไปค้อนใหม่ครับเดี๋ยวสิไปค้อน อยู่หน้าธงพุ่นครับ ก็มีนกเสียงเสียงใหญ่ตัวหนึ่งตัวหมายครับบ่รู้ว่าสิเข้าบ่เดี๋ยวไปลองเบิ่งครับผม ขอบคุณครับ